สวัสดีสมาชิกแฟนหมัดมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนหมัดมวยมาพบกับ การวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบริการนี้ก็แข่งขันกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเริ่มแข่งในเวลาบ่ายสองครึ่งแล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด ให้แฟนหมัดมวยได้รับชมทั่วประเทศในเวลาบ่ายสองครึ่งเช่นกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เป็นการกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งของมวยรอบปูนเสือรอบแปดคนสุดท้ายนัดที่สองนะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะได้รู้กันแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับเป็นคนที่สองต่อจากเป็กปตททองทวีนะครับก่อนจะไปรับฟังรับชมกันวิเคราะห์วิจารณ์ฝากแฟนมวยใครนะครับที่กำลังมองหาใครมองหาที่เล่นที่ลุ้นที่เชียร์นะครับอาจจะติดธุระติดการติดงานนะครับมวยพักยกสองสี่ครับเปิดให้เล่นเปิดให้ลุ้นเปิดให้เชียร์นะครับทุกคู่มวยพักยกสองสี่เป็นมวยพักยกราคาจากเวทีนะครับบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ ครับ ไปเริ่มมาที่คู่แรกนะครับเป็นการแข่งขันมวยรอบปูนเสือสายบีนัดที่สองระหว่างศิลาชัยสทแมนระยองเจอกับสายนาทีวรวุฒิรุ่งโรจน์นะครับสำหรับศิลาชัยนะครับมวยในรายการแพ้มาในไฟท์ที่แล้วนะครับมีกระแสดราม่าน่าจะจำก็ได้ส่วนสายนาทีนะครับมาจากตัวสำรองเพิ่งเข้ามาครับ คู่นี้นะครับศิลาชัยสทแมนระยองเป็นมวยจากจังหวัดระยอง สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรซ้อมที่ อี วอฟ สามหกศูนย์ พัทยานะครับทรงสไตล์การชกก็เป็นมวยถนัดซ้ายประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับวงนอกดีวงในได้เน้นตั้งรับจับทางดักสาดแข้งซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในมีขวางดันแทงแล้วก็มีลูกปัดขานะครับทำลายจังหวะคู่ต่อสู้เก่ง หมัดหนักศอกคมครับฟอร์มหลังนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับนิติกรสวนน้ำไทยกรีที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ซึ่งวันนั้นก็กระแสดราม่าค่อนข้างแรงค่อนข้างเยอะนะครับส่วนสายนาทีวรวุฒิลุ่งโรจน์นะครับมวยจากเชียงรายซ้อมค่ายมวยสิทธิ์วรวุฒิสิทธิ์คูวุฒินะครับยี่สิบเอ็ดปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวาบู๊ดุดันเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยฟันศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนวงในมีปั้มตีสู้ช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีครับสามไฟหลังชนะรวดล่าสุดก็ ชนะคะแนนปานดำสวนน้ำทานคลีที่อ้อมน้อยแบบสวยงามนะครับมุมมองผมคู่นี้ยังชอบที่ศิลาชัยสทแมนนครระยองนะครับถึงแม้ว่านะครับจะกดดัน ต้องชนะให้ได้เพื่อลุ้นไปต่อนะครับก็น่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือนะครับเอาชนะทางด้านสายนาทีวรวุฒิลุ่งโรจน์ได้นะครับส่วนคู่ที่สองเป็นมวยรอบปูนเสือสายบีนัดที่สองอ่าเป็นการเจอกันระหว่างนิติกรสวนน้ำทันคีรีเจนกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยซึ่งทั้งคู่นะครับนัดแรกก็ชนะมานะครับชนะมาทั้งคู่สำหรับนัดนี้นะครับใครชนะจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปตามเป็กปตททองทวีไปส่วนคนแพ้จะได้ไปลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกไฟหนึ่งไปเจอกับคนชนะของคู่แรกนะครับนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเต็งหนึ่งของรายการมวยจากกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวยสวนน้ำทานคีรีสิบหกปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับเป็นมวยประเภทมวยมวยเข่าแต่อาวุธครบเครื่องบางคนก็เรียกมวยเข่าบางคนก็เรียกมวยฝีมือนะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมเรียกว่ามวยเข่าอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกได้ทั้งนอกได้ทั้งในเดินได้ถอยเป็นเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งขวางดันแทงดีมีหมัดมีศอกสลับนะครับแล้วแต่ว่าจะเจอคู่ชกแบบไหนมาต่อยในมวยรอบครั้งนี้นะครับต่อยไปยังไม่แพ้ใครนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่แพ้ใครล่าสุดก็ ชนะคะแนนศิลาชัยสทแมนนครระยองในนัดแรกรอบแปดคนสุดท้ายมวยรอบปูเสือนะครับที่ชกเจ็ดสีเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ส่วนยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยมวยจากสุโขทัยซ้อมที่พดุงชัยมวยไทยสิบหกปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นเป็นประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเช่นกันนะครับเดินได้ถอยเป็นแล้วแต่ว่าจะเจอคู่ชกแบบไหนนะครับนอกก็มีเตะมีต่อยเดินได้ถอยเป็นดักเตะดักต่อยก็ได้นะครับเป็นมวยฝีมือที่ล็อกคอนะครับตีเข่าค่อนข้างเหนียวนะครับหมัดหนักศอกคมล่าสุดนะครับชนะคะแนนนินพลันชัยที่ช่องเจ็ดเสียไว้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คู่นี้นะครับมุมมองผมยังชอบที่นิติกรสวนน้ำทานคีรีได้เปรียบรูปร่างนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีจะชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยผ่านเข้ารอบรองไปได้ครับ คู่ที่สามเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นนะครับเจอกันกับเพชรแสนสุขโชติบางแสนพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เจ้าเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นหรือว่านกเขากมสิบเอ็ดมวยบุรีรัมย์ซ้อมลูกมะขามหวานอายุยี่สิบสองปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยครบเครื่องนะครับเดินได้ถอยเป็นดักสาดแข้งต่อยหมัด แม่นคมรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งขวางดันแทงดีนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะเก่งหมัดหนักศอกคม ล่าสุดชนะน็อกยกสองพลอยวิชาสจต้งปาจินที่รังสิตเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรแสนสุขโชติบางแสนมวยศรีสะเกษซ้อมที่ชลบุรีอาร์ตชลบุรีอาร์ตมีเดียมวยไทยปีนี้ยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือนะครับตั้งรับจับทางเก่งออกแข้งออกข้างสวยงามดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงนะครับ หลักเหลี่ยมดีพลิ้วนะครับรวดเร็ว ฟอร์มสดฟอร์มแรงนะครับเพิ่งจะมาสะดุดไฟในแพ้ในไฟล่าสุดก่อนนั้นชนะมา ห้าหก ไฟติดนะครับมาสะดุดแพ้ให้กับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่ออมน้อยเมื่อวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับคู่นี้ทรงสไตล์คล้ายกันกระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันผมชอบที่เพชรแสนสุขโชติบางแสนน่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรน้องเนยพอหอมกลิ่นครับ คู่เอกเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอกับสิงห์ดำกาแฟโฟกัสพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เพชรมงคลนะครับโด่งดังมาจากมวยรอบปูนเสือมวยจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับบูสู้มีให้ตลอดหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีล่าสุดเพิ่งจะแจ้งเกิดเอาชนะพยัคฆ์อุดรอัจฉริยะประดิษฐ์ในศึกเกียรติเพชรสัญจรเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ส่วนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสมวยโคราชซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ยี่สิบสองปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นมวยขวานะครับฝีมือคล่องแคล่วครบเครื่องตั้งรับจับทางเก่งดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับวงในขวางดันแทงดีนะครับป้ายหน้าขวางหน้าป้ายหน้าขวางหน้าเก่งหมัดหนักศอกคม ล่าสุดชนะคะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์มุมมองผมคู่นี้ชอบที่สิงห์ดำกาแฟโฟกัสนะครับจะเป็นฝ่ายชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ สองตัวชอบนะครับสัปดาห์นี้ผมให้ไปที่ศิลาชัยสทแมนระยองและนิติกรสวนน้ำทานคีรีขอบคุณแฟนมวยทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไปด้วยนะครับสวัสดีครับ